สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ เรามาเกมมาจองเว่2นะครับนะก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพื่อนๆนะอ่ะมาเราหยุดมาจองเวไว้โอ้โหหลายวันอยู่นะหลายวันมากมากเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ FC ก็ขอกันเข้ามาวันนี้ก็มาจัดกันหน่อยนะเพื่อนๆนะมาดูกันครับผมว่ามาจองเววันนี้นะครับนะก็ จะ มาดีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับผมจัดกันที่ เป็น10 auto 30นะฮะไปกันเลยเพื่อน ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับนะ FC นะครับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่องแล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้นะครับนะเดี๋ยวพี่บางก็จะลงคลิปให้รับชมนะฮะทุกวันเลยนะครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรแนะนำมาได้นะครับด้านล่างนะครับผม ไปตั้งมาครับสวยครับโอ้โหมี combo ดี combo ดีเพื่อน วันนี้พาทุนมาสวยๆเพื่อนไม่มากไม่น้อย <laughs> โอ้โอเคอยู่ สวยครับไว้ นี่ดูดิเพื่อน ลายดีวันนี้ลายค่อนข้างที่จะดีเลยฮะ แต่ก็มีช่วงไม่จ่ายบ้างนะ โอเคไว้ตั้งสองอัพเข้าไปครับสวยไว้อีกหนึ่งตัวโอ้โห combo ดี combo ดีเพื่อน เมื่อวานเสือก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ ก็ลองเข้ามาแวะมาจองเวเพราะว่าโอ้โหไม่ได้มา2อาทิตย์ได้แล้วมั้งฮะ อ่ะมาดีแบบนี้พี่บังขอจัด30 30นะครับนะ ขยำเขย่าขยำเขย่าออโต้ไป อย่างเงียบเพื่อนอย่างเงียบเพื่อนอย่างเงียบเพื่อนโอ้โห30เงียบ30เงียบ30อย่างเงียบเพื่อน ย้ำทุกครั้งนะฮะเข้ามาก็รับชมเพื่อความสนุกสนานและก็ความบันเทิงนะเพื่อนๆนะใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะครับนะ ก็จะมีเทคนิคนะฮะทริคในการเดินนะฮะสำหรับตัวพี่บางเองนะฮะเดิน สนุกสนุกนะฮะ โอ้ยไม่มา เขย่า50ไป <laughs> ลองดูเพื่อน10 auto มาหรือเปล่า โอ้ย นี่ ขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน2โอ้ยได้อยู่เพื่อน นี่มา สายวัดต้องพี่บังฮะ <laughs> เอาไว้ตั้ง ติดไหมโอ้โหเบาไปเพื่อน นี่ ออโต้10มาดีว่ะ แต่50นะเสียงนะเพื่อนนะเสียงมากอ่ะออโต้10อีกหนึ่งรอบฮะ50ลองดู อย่างเงียบเพื่อน อย่างเงียบเพื่อน ให้มาบ้าง โอ้โหยังไม่โดนฮะยังไม่โดน ยังไม่สุดยังไม่สุด นี่มาชุดแบบนี้ combo ดี combo ดี combo ดีเพื่อนสวย combo ดีเพื่อนสวย จุดนี้ดีเพื่อน จุดนั้นก็ดีเพื่อน โอ้โห ต้องแบบนี้ โอ้โห ไต่ไปต่อเพื่อน ไม่สนฮะลูกใครฮะ <laughs> ไม่สนกับลูกใครครับโอ้โห หัวก็หัวเถอะวันนี้ขอมาสายมาจ้องหน่อยดูว่า จะวัดกันได้หรือเปล่า สวยครับมา ใจล้วนๆเพื่อนใจล้วนๆเพื่อนใจล้วนๆเพื่อน ขอบคุณ FC นะครับผมที่เข้ามาติดตามโอ้โหมาดีสเก็ตเจอร์ไม่มีลงฮะ ไปครับโอ้โห2ตัวน่าเสียดาย3ตัวมานี่คือบันเทิงเลยมึง อีกหน่อยเพื่อนอีกหน่อยเพื่อน สวยมาดิอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ขอแค่คำนวณเพื่อนสวยครับหวายตั้งมาแบบนี้หวานเจี๊ยบ โอ้โห ใครไม่วัดพี่บางวัดเองฮะ เรามันสายปั่นอยู่แล้วเพื่อน <laughs> นี่ถ้าเป็นวัวนะ น่าจะกระจุยกระจายกว่านี้ เดี๋ยวค่อยกลับไปวัวเพื่อนใครอยากดูวัวก็เดี๋ยวพี่บางไว้จัดให้นะ แต่วันนี้รู้สึกว่าเรียกร้องมาจองเว้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะจัดให้ อย่าไปหยองอ่ะอย่าไปจบขออีก30ออโต้ เกมกำลังไหลแล้วก็ไปต่ออ่ะ เดี๋ยวพอใจแล้วก็หยุดเลยนะ ต้องรู้ว่าเกมมันให้ประมาณไหนเนาะ ส่วนไปต่อบางทีก็ดูดเหมือนกันนะเพื่อน สนุกสนาน และสนุกสนาน ขำๆเล่นกันไปเรื่อยๆเพื่อนโอ้โหโอ้โห scatter scatter มา เกมมันค่อนข้างที่จะยากนะสำหรับ Sketcher นะฮะมาจองเว
东园一点红，
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า
东园一点红，
combo มาดีนะฮะคูณกระจายนี่โอกาสลุ้น ก็พอมีให้เห็นบ้าง
前
โอ้สวยครับ
五条
สวยครับเพื่อน
东园一点红，
มาดีเพื่อนโอ้โห combo โคตรเป็นชุด
五条。
combo ชุดครับโอ้โหรู้เรื่อง จัด combo ชุดไปครับ2685หวานเจี๊ยบ <laughs>
五条，东园一点红，
นี่ดูดิสวยงามสวยงามเพื่อน
五条，五条，
ไปเรื่อยๆฮะเกมไหลอีกแล้วเพื่อนวันนี้
二条，
โอ้โหใคร สายมาจองนะเข้ามาติดตามได้นะฮะก็อย่าลืมกด
五条。
Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวจะลงให้บ่อยๆนะฮะ ไม่ดูก็ไม่ลง <laughs> โอเคเพื่อนๆประมาณนี้ก็ สุดแล้วไหมสุดแล้วเนาะ โอ้โหหวาดเสียวกันไปหวาดเสียวกันมาโอ้โหสุดท้าย ไหลเฉยฮะมาดีเฉยฮะสำหรับมาจอง2นะ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะครับนะไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับ
个办法达摩是那意思？
บ๊ายบายเพื่อนมาจอง วันนี้เอาเรื่องฮะ